ากลการช่าง
พร้อมยังครับฐานจุดที่5
พร้อมนะครับธงเขียวขึ้นแล้วฐานที่4ลงหน่อยเด้อ
ครับผม
ดูแลกันด้วย
ต่อไป เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่5เป็นบั้งไฟของคุณสมยศเนตรพงศ์ จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทมอบหมายทางด้านสากลการช่าง เป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1 ไป โอ้เดี๋ยวผมไปนั่นท่านอาจารย์ธนงเห็นพ่อใหญ่หนึ่งถือเครื่องดื่ม กาสีมันก็แซ่บก็แซ่บน้ำก็หวานครับ
ตากันดีว่า
อนุญาตนะครับท่าน